สวัสดีครับเพื่อนๆผมนนท์นะครับ วันนี้ก็จะมา ทำคลิป การสมัคร ID ในเกมยูกินะครับ Yu-Gi-Oh! ออนไลน์บนแท็บเล็ตในระบบ Android นะครับ เนื่องจากว่ามี ผมได้เคยทำคลิปไว้นะ แล้วก็มีคนมาชม 80 กว่าครั้งเนี่ย ไม่มากสำหรับผมนะ แต่ว่าคลิปวิดีโอผมมันไม่เรื่องผมก็ยอมรับได้นะครับ เพราะว่าเราอัดคลิปแล้วก็ ไม่ได้มาตรฐานสักเท่าไหร่นะครับ อธิบายก็ยังวกวนนะครับ แล้วก็ ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย โดยไม่สามารถที่จะอธิบายข้างในได้หมดนะ อธิบายได้แต่แค่ระบบที่เล่นเป็นเท่านั้นนะครับ คราวนี้มาดู เรื่องคนที่เรื่องเพื่อนที่ถามนะครับ เรื่องการสมัครสมาชิกนะ ครั้งแรกผมก็เคยมีคนถามผมก็ได้ตอบไปแล้วว่าในข้อความนะครับว่าก็กดที่รูปหน้าด้านซ้ายล่างนะครับ แล้วก็เลือกข้อ 1 ข้อ 2 มันก็จะมีวิธีบอกนะ ล็อกอินเข้าไปข้อ 2 คือการสมัครข้อ 3 นี่อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะในตอนนั้นที่ตอบเมื่อ วันที่ 18 สิงหาคมนะครับ <coughs> คราวนี้เพื่อนท่านนั้นก็วันที่ 18 ก็ถามมาวันที่ 20 ว่า ภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยอันนี้ที่ผมไม่ตอบเพราะผมไม่รู้นะ คุณถามเป็นภาษาอังกฤษผมก็ไม่เก่งเรื่องภาษาอังกฤษต่อให้ผมอ่านภาษาอังกฤษออกผมก็ไม่รู้เรื่องระบบนะ ผมก็เลยขอ ไม่ตอบนะ เงียบนะครับ คราวนี้วันนี้เมื่อประมาณ 5 ชั่วโมงที่แล้วมีเพื่อนถามอีกแล้วว่า มันสมัคร ID ยังไง ผมก็เอ๊ะมันสมัครยากตรงไหนหนอ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะไปลองสมัครนะครับ สมัครให้ นะครับ ก็หวังว่ามันจะช่วยเพื่อนได้สักคนสองคนเนี่ยผมก็โอเคละ <coughs> การสมัคร ID เนี่ยสำหรับเพื่อนที่โหลดมาแล้วเล่นได้นะครับ ต้องบอกว่าโหลดมาแล้วเล่นได้ด้วย ถ้าโหลดมาแล้วมันเล่นไม่ได้นี่ผมไม่รู้นะ คราวนี้เมื่อโหลดแล้วเข้าหน้าหลักแล้วเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ เมื่อโหลดข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วให้เรากดเข้าไป โดยปกติแล้วมันจะขึ้นมาลักษณะเช่นนี้เลยนะครับ ลักษณะเช่นนี้เลย สำหรับคนที่ไม่มี ID หรือว่าสมัครเข้าเล่นครั้งแรกนะครับ อาจจะขึ้นอย่างนี้มันก็จะมีสอนด้วยนะ เมื่อกี้นี้ผมเข้ามาลองแล้วมันผ่านระบบการสอนไปแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราไม่เคยเล่น ครั้งแรกก่อนที่จะอาจจะขึ้นอย่างนี้อาจจะมีการสอนนะครับเขาเรียกว่ามีการ guideline ของระบบซึ่งเป็นตัวหุ่นยนต์มา guideline ถ้าเราเลือกที่จะไม่เข้าไปสอน หรือไม่เข้าไป ไปเรียนรู้เนี่ย ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็แค่สอนระบบนะครับ สอนการลงการ์ดสอนการลงเวทมนต์สอนการคว่ำหน้าหงายหน้าและโจมตีก็ประมาณนั้นเท่านั้นนะครับ แต่ก็มีของรางวัลนิดหน่อยนะตอนจบ quest การสอน คราวนี้การสมัครก็นี่นะครับ ด้านนี้นะ กดที่หน้านะครับ กดที่หน้า มันจะมีเลือกหนึ่งคือ use login นะครับผมก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า login เข้าไปนะ คือผู้ที่มี ID อยู่แล้วนะครับ ได้เคยสมัคร ID ไว้แล้วนะ ก็ใช้การ login นี้ 2 คือสมัครใหม่นะครับ สมัครใหม่ 3 คือออก <coughs> เราก็จะเลือกสมัคร ID นะครับ การสมัคร ID จะมีให้ใส่ 3 ช่องนะครับ ช่องแรกคือชื่อ ช่องที่ 2 นี่คือ password นะครับ ช่องที่ 3 นี่คืออีเมล โดยที่นี้ให้ใช้เป็น Gmail นะครับ Gmail เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับถอยมาสิพ่อคุณ ใส่ชื่อนะชื่อแหมชื่อ เดี๋ยวจะสมัครให้ดูนะครับ password นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งให้ดูเฉยๆนะครับ ตั้งให้ดูเฉยๆจะได้ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะผมก็ไม่ใช่สายเติมนะ ก็อย่าเอาของผมไปใช้แล้วกันนะ แต่นี่ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ เพียงแต่ว่าตั้งให้ดู คราวนี้เดี๋ยวผมจะใส่อีเมล โมโดโม password ใส่ถูกปะเนี่ย เพื่อป้องกันปัญหาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน password ดีกว่านะครับ จะไม่โชว์ password นะ จะปิด โอเค แม้ว่าจะไม่ได้ใช้ ID ที่เล่นนะครับ แต่ว่าทำอะไรป้องกันได้ก่อนดีที่สุดนะครับ เหมือนกับหลักการนะครับ เหมือนกับหลักการ คนที่เขาเป็นตำรวจหรือว่าเป็นอาชีพสำคัญสำคัญเนี่ย เขาบอกว่าปืนเนี่ยต้องพร้อมตลอด ถ้ามันไม่ได้ใช้ก็โอเค แต่ถ้าเมื่อมันใช้เนี่ย มันจะต้องใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ หมายถึงว่าต้องเตรียมพร้อมอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะ คือแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ ID นี้นะครับ แต่ว่าก็ขอป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยน password ไปแล้วนะ ตัวที่สองนี่เป็นอีเมลนะครับ อีเมล การจะรู้ได้ไงว่าอีเมลผมอ่านไม่ออกนะ ผมอ่านได้ประมาณนี้คำนี้นะครับ จะบอกว่าอีเมล ผมก็เข้าใจว่ามันให้ใส่อีเมลนะครับ ผมก็จะใส่อีเมลที่ผมมีนะครับ หลังจากใส่อีเมลแล้วอีเมลผมไม่ปิดบังอยู่แล้วนะ <coughs> เพราะว่ามันจะเข้าอีเมลผมก็ต้องมีรหัสคู่ๆนะ ส่วนอีเมลผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะตัวนี้ใคร พิมพ์อะไรมาหานี่ผมค่อนข้างจะลบทิ้งหมดนะฮะ แล้วก็กดนี่นะตกลงนะครับตกลง คราวนี้เราก็สมัครนะครับ เขาจะบอกว่าใช้4ถึง12ตัวแสดงว่ามีอะไรเกิน12ตัว Use page use NONTA อะไรวะเกิน12ตัวชื่อป่ะ อ่ะลองสมัครใหม่ อ่ะ ผ่านไหม เอามาลองดู เอาละสมัครเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลองกดสมัครดูนะครับหลังจากใส่ชื่อใส่ password ใส่ เมลหรืออีเมลใส่โดยใช้ Gmail นะครับแล้วก็สมัคร คำนี้มันอ่านว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับไปเกิดอากูก่อนว่ามันอ่านว่าอะไรสำหรับคนอ่านไม่ออกก็ลำบากจริง มาใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองสมัครอีกรอบนะครับ ไอ้คำนี้มันหมายความว่าไงสมัครแล้วเรียบร้อยเหรอ เดี๋ยว พิมพ์แปลข้อความก่อน สมัครได้ เอ๊ะงงนะครับ นี่น่าจะเป็นการสมัครได้แล้วเมื่อกี้สมัครอยู่นะ คือเมื่อกี้ลองกดแล้วก็มีการสมัครไม่ได้สมัครล้มเหลวชื่อไม่ตรงทั้งที่ก็ใส่ชื่อตรงนะครับเมื่อกี้สมัครชื่อตอนแรกนะที่มันสมัครไม่ได้แล้วผมก็ปิดไปแล้วก็ลองสมัครอีกรอบหนึ่งมันก็ว่าชื่อผิด นะครับก็เลยลองเปลี่ยนชื่อเป็นจาก38เป็น37เอ้ามันเข้าได้ สรุปมันระบบมันรวนหรือไงนะ ระบบมันรวนหรือไงเนี่ยนะครับ สรุปมันยังสมัครได้นะครับ เมื่อกี้ก็ลองถ่ายคลิปนี้ว่าจะมาสอนการสมัครนะแต่ก็เจอปัญหาในลักษณะหนึ่งคือ ชื่อคุณ สั้นไปยาวไปหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงอีเมลคุณไม่ถูกต้อง โดยใช้ Gmail นะ Gmail เป็นเกณฑ์นะครับ ส่วน ครั้งที่สองก็บอกว่าระบบล้มเหลวไม่สามารถจะล็อกอินได้อะไรเงี้ย ก็เลยใช้ตัวเก่าโดยเปลี่ยนตัวท้ายของชื่อนิดหน่อยนะเข้าได้ ยังไงเดี๋ยวลองสมัคร ID อื่นอีกรอบหนึ่งดูซิเป็นไง ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาคลิปมาลงหรือเปล่านะในตอนต้นนะแต่ก็ขอเล่าสู่กันฟังนี้ก่อนเมื่อกี้หลังจากเข้ามาแล้วก็ไลฟ์สมัคร ID ใหม่รอบแรกไปแล้วนะครับ ก็กว่าจะผ่านก็มีปัญหานิดหน่อยชื่อข้อความขึ้นมาว่าการสมัครชื่อไม่ดีชื่อไม่สมบูรณ์4ตัวไม่ถึงหรือ12ตัวไม่ถึง ก็ไม่ถึง12ตัวนะ12ตัวพอดีมันก็มีปัญหา2พอสมัครผ่านทุกอย่างมันก็จะไปติดตรง ข้อความขึ้นมาว่าเซิร์ฟเวอร์ล้มเหลวเซิร์ฟเวอร์ไม่พร้อมให้ลองสมัครใหม่ในข้างหน้าก็ลองสมัครใหม่มันก็จะย้อนไปว่าชื่อไม่ดีชื่อไม่ล้มเหลวอะไรเงี้ยผมก็เลยตอนนั้นผมตั้งชื่อใหม่ว่าTHBOY หรือว่าเด็กไทยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับความหมายของผมนะ38คืออายุผมคราวนี้ผมก็เลยลบจาก38ทิ้งไปเหลือเป็น37สมัครผ่านเฉย คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองสมัครอีก ID หนึ่งเดี๋ยวผมขอดูอีเมลผมก่อนว่ามันเหลืออีเมลอะไรในการที่จะเอามาลองได้เนี่ย เหลืออีเมลหนึ่งเดี๋ยวจะเอาอีกเมลหนึ่งมาลองนะครับการเมลก็ ใช้ Gmail นะครับ Gmail เป็นเกณฑ์ในการสมัครนะครับส่วนว่า Hotmail นี่ผมไม่แน่ใจหรือว่าเมลอื่นนี่ผมไม่รู้นะครับ เอานี้เล่นเป็นปีเกิดเลย เดี๋ยวใส่เมลก่อนแล้วค่อยใส่รหัสผ่านทีหลังนะครับ เอาละครับนี่ผมก็ได้สมัครใหม่เป็นรอบที่2รอบแรกสมัครได้แล้วนะครับแล้วก็ผ่านไปแล้วด้วยแต่ว่ามีปัญหาขลุกขลักนิดหน่อยอันนี้ก็มาลองสมัครครั้งที่2ครั้งนี้เดี๋ยวจะไม่ตัดคลิปนะจะพยายามโชว์ข้อความด้วยว่ามันไปยังไงมายังไงนะครับ เดี๋ยวจะสมัครเลยนะดูหนึ่งคือผมกดทุกอย่างนะครับกดทุกอย่าง แล้วก็ ใช้ Gmail เป็นเกณฑ์นะครับเดี๋ยวสมัครครับ อันนี้ขึ้นมาเหมือนกับว่าการสมัครล้มเหลว ด้วยอีเมลนะอีเมล เพราะว่าข้อความสอนนี้จะบอกว่าอีเมลคุณผิดพลาดนะครับ เอ๊ะผมผิดพลาดตรงไหนอีเมลผม แม่ก็ถูกนะเดี๋ยวใส่ใหม่ หรือว่าเคยเอาไปสมัครแล้ว เดี๋ยวดูตัวใหม่สิ มีอะไรเหลืออีก อ่ะมาดูผมจำไม่ได้ว่าสมัครใหม่ๆหรือยังนะครับมาลองใหม่ อ่ะอีเมลสงสัยผมจะสมัครอีเมลใหม่ อีเมลผมคงจะ ใช้ไปหมดแล้วมั้ง เพราะว่าผมมีอีเมลหลักอยู่3อีเมลนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ Hotmail นี่ผมไม่เคยใช้นะคงใช้ไม่ได้นะคิดว่านะครับเดี๋ยวลองดู Hotmail นะครับ Hotmail ใช้ได้นะครับใช้ได้ นี่เนี่ยสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับสมัครเรียบร้อยแล้ว สำหรับเพื่อนที่จะสมัครสมาชิก เกม Yu-Gi-Oh! ออนไลน์นะครับออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนไม่มีไลน์เล่นไม่มีเน็ตเล่นในช่วงจังหวะใดจังหวะหนึ่งก็สามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้นะครับโดยสู้กับระบบนะครับพอกลับมาถึงที่ที่มีเน็ตเล่นเพื่อนก็มาเล่นกับ ระบบออนไลน์ on กับเพื่อนตีกับเพื่อนนะได้นะครับ นี่นะครับสมัครสำเร็จแล้วนะครับใช้ชื่อว่า THBOY แล้วก็ตามด้วยวันเกิดของผมอะไรเงี้ยผมก็ใส่ไปวันเกิดปีเกิดนะครับ เพื่อนก็ลองดูนะครับ2ก็จะเป็น password นะครับ password นี่ผมใช้ทั้งตัวเลขและตัวหนังสือนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ2อย่างผสมกัน3คืออีเมลนะครับอีเมลในที่นี้เมื่อกี้นี้ตอนแรกที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปหรืออาจจะ ถ่ายคลิปตอนสมัครไม่ได้ให้ดูเต็มที่นะครับผมได้สมัคร Gmail นะครับตัวหนึ่งที่ผมใช้ไปแล้ว แล้วก็ สมัครผ่านนะครับแต่ว่าก็มีข้อความนิดหน่อยนะครับบอกว่าชื่อไม่ตรงอะไรเงี้ยผมก็เลยเปลี่ยนชื่อจาก ตอนนั้นใช้ THBOY 38ก็เปลี่ยนเป็น37อ่ะมันสมัครผ่านไปแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรไว้เต็มที่คราวนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปยาวเลยให้เพื่อนดูนะ1ตั้งชื่อ2 password ผมตัดคลิปปกปิดไว้ก็ขออภัยนะมันไม่ได้โชว์กันอยู่แล้ว password ว่าป้องกันปัญหาต่างๆที่จะตามมาในอนาคตนะครับ2 3สิ3ก็จะเป็นอีเมลอีเมลนี่ก็สามารถใช้ได้ทั้ง Gmail คือ gma.com กับ Hotmail นะครับ hotmail.com นะครับสำหรับเสียงแล้วก็ภาษาที่ออกถ้ามันไม่ตรงนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่สันทัดจริงๆแล้วก็สมองไม่ค่อยจะดีนะเดี๋ยวนี้ อยากจะออกเสียงว่าเป็น L บางทีออกเสียงเป็น I นะครับโอ้นะขออภัยด้วยนะครับอันนี้ขึ้นข้อความนี้คือสามารถสมัครสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้วเมื่อเรากดไปเนี่ยระบบเขาก็จะดึงเข้ามาที่ ID ที่เราสมัครนะครับ ระบบก็จะ rerun นะครับ rerun คราวนี้เพื่อนจะใช้ ID นี้ในการเข้าเล่นได้ทุกที่นะครับทุกเครื่องนะครับเมื่อมีการเข้าเล่นเนี่ยก็สมัครแล้วก็กด ล็อกอินนะฮะเดี๋ยวจะสอนวิธีกดล็อกอิน ด้วยก็คงไม่ยากนะครับ แต่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ระบบกำลังประมวลผลนะครับ โอเคดึงมาหน้าแล้วนะนี่นะครับจะดูชื่อนะ มีล็อกอิน7วันนะครับมีชื่อนะครับนี่นะเห็นว่าเป็น นะครับ1979นะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเราก็ต้องกดที่หน้านะแล้วรอสักครู่หนึ่งเครื่องใครถ้ามันเร็วก็คงไม่รอนะเครื่องผมมันไม่เร็วแล้วนะครับ เนี่ยเราก็จะกด off นะเดี๋ยวผมจะใส่รหัสอันนี้เข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่ามันสมัครได้แล้วก็สามารถจะเอา ID นี้ไปเล่นได้ในทุกที่นะครับ เดี๋ยวพอมันสมัครเนี่ยมันจะเสียงดังหน่อยเดี๋ยวผมขอปิดเสียงไว้ก่อนเลยนะเพราะว่ามันจะรีระบบ เอาเข้ามาแล้วนี่นะครับระบบใหม่ก็รีแล้วนะครับคราวนี้เราจะเข้าไปใหม่มันก็จะเป็นหน้าใหม่คือหน้าเหมือนกับที่เราเริ่มเล่นเลยคือเรายังไม่ได้ใส่ ID นะครับ นี่ก็จะมีถามหุ่นยนต์ที่ไปถามว่าคุณจะเข้าไป ใส่สมัคร password ไหมหรือว่าจะทำอะไรไหมจะสมัครเกมเลยไหมเราไม่นะครับเราไม่ถ้าบอกอย่างนี้ก็คือเล่นแบบไม่ใช้ ID แต่คราวนี้เราจะใส่ ID ที่เราได้เคยสมัครไว้แล้วนะครับ ก็กดที่หน้านะครับด้านขวาล่างนี่นะครับก็จะขึ้นมานะกดอันแรกนะครับ ก็ใส่นะเดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่ password ตัดคลิปก่อนนะครับ ผมได้ใส่ password เรียบร้อยแล้วคราวนี้ผมก็จะยืนยันในการ login เข้าไปนะครับ ระบบก็จะ login เข้าไปนะครับถ้าชื่อถูก password ถูกเข้าได้แน่ชัวร์รับรองครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายเที่ยงครึ่งนะฮะเกือบบ่ายหนึ่งฝนก็ตกนะครับ จากสถานที่ที่อยู่ผมอยู่แถวๆสี่แยกท่าพระนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนที่สมัครไม่ผ่านนะหรือว่าติดตรงไหนเนี่ยให้มันผ่านได้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันติดตรงไหนจริงๆ ก็ขอบอกอีกทีนึงคือใช้ Gmail กับ Hotmail นะ Hotmail สมัครได้นะครับเมื่อกี้ผมก็ลองสมัคร Hotmail แล้วนะเพราะว่า Gmail 3 อันนี้ผมคงจะ ลองสมัครไปเรียบร้อยแล้วแต่ผมลืมนะเพราะว่าเกมนี้เริ่มสมัครมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเลยเล่นบ้างลบทิ้งบ้างโหลดมาเล่นใหม่บ้างอย่างเงี้ยสลับไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ ชื่อ Password ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับชื่อและ Password ถ้าเพื่อนมั่นใจแล้วว่าใส่ทุกอย่างครบแล้วแต่มันกดไม่ผ่านก็ลองเปลี่ยนชื่อนะครับลองเปลี่ยนชื่อหรือว่าลบชื่อใหม่ออกให้น้อยลงหรือลองเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับบางทีระบบมันอาจจะรวนนะครับมันอาจจะรวน แต่สมัครได้นะครับยืนยันเมื่อกี้สมัครมาแล้ว2 ID นะครับ2 ID นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่อธิบายเรื่องการสมัครว่าฮะเพราะว่าเพื่อนมีปัญหาในการสมัครเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมคลิปก่อนว่ามันตัดต่อยังไงเพราะว่า มันถ่ายไว้หลายช็อตมากเลยนะครับทั้งช็อตที่ปิดบัง password และช็อตที่สมัครตอนแรกนะครับอาจจะทำให้สับสนได้นะครับแต่ว่าคลิปตัวหลังนี่เป็นคลิปยาวที่สุดแล้วนะครับในการสมัครโดยใช้ hotmail.com นะครับ ขอบคุณครับสำหรับเพื่อนที่อยากจะสมัคร คงช่วยได้เยอะนะคงช่วยได้เยอะในการสมัครให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ